ไม่เป็นไรลงเลย
รถจอดอยู่ออฟฟิศ
ยังไม่ได้มีของ
อ๋อ
เออ
รถจอดอยู่
โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่น่ากลัวที่สุด
เดือนเมษา
ในรายการนี้
ก็จะได้เห็นผลงานของโปรเจกต์วันนี้ เมื่อกี้ถามเขาแล้ว
คุณระวังนะคะมีรถสีดำใช่ไหม
ทุกคนก็จะอึ้งกึมกือว่าอ่ะ ทำได้ด้วยอันนี้ ทำได้ยังไง เก่งมาแล้วนะมันเป็นคนมันเนี่ยอย่างเงี้ย จริง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆ เพราะว่ามันทั้ง เมื่อกี้คืออุ้ย อุ้ย อุ้ย ได้ยูนิเวิร์ส
โอ้
โอ้ยตกใจไป
รางวัลใหญ่สุดนะ
ขอบคุณคุณพีนะคะ
ฮัลโหลเดี๋ยวเอาปืนยิงนะยิงเลยคนนี้
คุณพี่อีกแล้ว
จริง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 
นั่งอยู่ข้างซ้ายนะข้างหลังนะยิงเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ให้มีปืนยิงละ
อุ้ย ตกใจเลย น่ะ จำใจ
คุณพีนี่เขาเลิกจริงนะ เห็นมากับตานะ
หมักตา
เห็นจะเห็นตัวเป็น
เอมิลี่ขอบคุณนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเสี่ยงตายมาก
ที่เพื่อนเปลี่ยนชื่อเป็นน้องมะนาวแทนครับ
ทั้งร้อน ทั้งเสี่ยงตายทั้งโอ้โห
พี่เต้ยว่าดีปะ
เป็นจากซันเป็นมูน
อิงฟ้าเนี่ยนะ ตั้งแต่
ดูน้องคนนี้
ทำงานตั้งแต่ใต้น้ำจนถึงบนฟ้าเลยบอกเลย
เธอไปไหนอะ พี่เซนขับหนีเขาเลยอ่ะ
พวกแกต้องภูมิใจ
จะทักเขาสักหน่อย
คือแค่นี้ไม่พูดแหละ เดี๋ยวก็จะได้รู้กัน ในเดือนเมษา ขอบคุณคุณตอจอนะคะ
ครูบอล อุ้ยเธอนี่ใครนะ
อีกแล้วเข้าอุโมงค์อีกแล้วฟิลเตอร์ลอย แป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่
จะพูดให้ฟัง พี่ฟ้าพูดเลยนะว่าตัวเองในวัยอายุ 28 ตอนนี้ถือว่าโคตรประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว
นามสกุลเรียกว่าวะลามีสระอะปะ
ประสบความสำเร็จ 1
อะไร
สิ่งที่เรารู้ว่าเราประสบความสำเร็จได้ไง 1 เรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุข
วะลา วอรออาราหรือว่าวออา รออา
วรอา
2 เรารู้เป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร 3 เรารู้ว่าต่อไปเราอยากจะเป็นอะไร 4ที่พูดมาทั้งหมดใน1 2 3ทำได้หมดแล้ว แล้วมันก็ประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่ฟ้าประสบความสำเร็จคืออะไรรู้ไหม เราเก็บ คำเตือนคำแนะนำต่างๆเอามาเป็นแรงผลักดัน
ถูกปะ
ถูกแล้ว
ให้เราปรับปรุงตัวที่จะ
โอเคเนาะ
ถูกแล้ว
แก้ไขปัญหาหรือทำงานต่างๆให้เราเติบโตแบบ อย่างมีแนวทางที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จง่ายขึ้น กับ2เก็บทุกคำด่าคำเปรียบเทียบคำดูถูก
ฉันมาตั้งไว้ตรงไหนอ่ะ
คำอะไรก็ตามที่มันทำร้ายจิตใจเราเก็บทุกคำ
เออ
ไม่ได้เอาไปเกลียดนะเก็บทุกคำพวกนี้มาเป็นแรงขับเคลื่อนแรงผลักดันให้เรา
เธอลงตรงไหน
ไม่รู้เลยนะ
ยิ่งอยากที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
ถ้ามันจะเลี้ยวเขาต้องเรียบด่วนนะ
ใช่
ไม่ได้พูดเพื่อที่เหมือนแบบว่าโห อวดว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่าเปล่าทุกคนก็เห็นว่ากว่าที่จะประสบความสำเร็จมันผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านทั้งคราบน้ำตาผ่านทั้งความพยายามผ่านทั้งคำดูถูกคำเหยียดหยามคำนู่นนี่
เดี๋ยวที่เลี้ยวไปตรงเลียบด่วน
หน้าตลาดอ่ะ
นั่นต่างๆนานามามากมาย
เพราะเดี๋ยวพี่ต้องเลี้ยวขึ้นทางด่วนใช่
วันนี้พี่ฟ้าเลยจะบอกว่า ก็ได้เห็นบ้าง
แล้วขึ้นถนน หรือลงหน้าตลาด
ในบางสื่ออะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าคลิปที่พี่ฟ้าไลฟ์นั้นน่ะแบบสะเทือนเลย
ใช่ แล้วพี่ก็ต้องไปขึ้นตรงนั้น
น้องๆนางงาม
ใช่
หรือว่า PD ก็ตาม เรื่องของการมาร่วมงาน MGI Hall ที่ผ่านมาที่พูดไป เราจะบอกนะว่าคำแนะนำมาจากความหวังดีเพราะเราอยากให้รุ่นต่อไปที่จะมาต่อจากเราอ่ะ เขาไหวเขาอยู่ตรงนี้เขาต้องอยู่ให้เป็น มีบางคนบอกว่า ทำไมตอนที่พี่ฟ้ามงล่ะพี่ฟ้าเคยไปงานอะไรบ้างจะบอกว่าตอนช่วงที่พี่ฟ้ามงน่ะ สื่อต่างๆกระแสต่างๆอ่ะมันไม่เทียบเท่าปีนี้เลยมันไม่ง่ายเท่าปีนี้เลยพี่ฟ้าจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าปีนี้มันง่าย มันมีแสงมากกว่าปีของพี่ฟ้าเยอะ
อัน
จริงๆเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
แล้วตอนที่
พี่เต้นหนูขอของข้างหลัง
พี่ฟ้าได้ตำแหน่งมา MGI Hall ก็ยังไม่ใช่
MGI
โชว์ DC ไงจะไปยังไงจะไปได้ไงแล้ว เพิ่งมีปีนี้
ขอบคุณนะคะ
เนี่ย
ขอข้างหลัง
คนเอามาแชร์
พี่ต้า
ไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ทำกิจกรรมไม่ทำนู่นนี่นั่น
ขอกระเป๋าสีน้ำเงิน
บางคนเนี่ยมันอคติจนมันแบบว่า
ก็อะไร
ความ
กระเป๋าหนูอยู่ในกระเป๋านี้
อคติ มันปิดหูปิดตาจนทำให้ทัศนคติมันบงอ่ะมันไม่ได้
คีย์การ์ด
อยู่ในกระเป๋าเสื้อ
โอ้ย
แล้วไม่รับฟังคำแนะนำแล้วจะประสบความสำเร็จได้ยังไงถ้าอยาก ประสบความสำเร็จก็ต้องลองฟังจากคนที่เขาผ่านมาก่อน ไม่ได้เตือนเพราะว่าเราโห อะไรนะแต่เราคือรุ่นพี่คนหนึ่งยังไงสุดท้ายถ้าคุณได้ตำแหน่งคุณก็ต้องมาทำงานกับเราก็ต้องมาอยู่ครอบครัวเดียวกับเราอย่างเงี้ยบางคนบอกว่า
สองอัน
อ๋อ
และ MGR เอ้ยลิ้นพัน MGI Hall เกี่ยวอะไรกับการประกวด Miss Grand เอา ก็มันคือธุรกิจองค์กร ถ้าคุณได้ตำแหน่งคุณก็ต้องมาทำงานกับองค์กรถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะคิดจะพูดอะไรเนี่ย ก็ต้องไตร่ตรองให้มันดีก่อนอะไรเงี้ย พี่ฟ้าก็อ่านแล้วบางทีก็ปวดหัวไง แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็แล้วแต่ร้อยพ่อพันแม่ แล้วแต่การแสดงความคิดเห็น ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้ แต่สิ่งที่พูดไปทั้งหมดก็คือหวังดี ไม่มีอะไรหรอก มันคือคำแนะนำที่เรารู้สึกว่าจากรุ่นพี่คนนึงก็รู้สึกแบบผิดหวังไง ทำไมมัน ประกวดไปแล้วมี 77 จังหวัด ประกวดไปแล้ว 60 มา 2 คนอย่างเงี้ย จะบอกว่าติดธุระไม่ว่างนู่นนี่นั่นเราก็เข้าใจแหละ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยังไง 60 จังหวัดมา 2 คนอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ <laughs> อยากบอกให้ฟัง แต่ว่าในเมื่อเราพูดแล้วจะฟังไม่ฟังก็แล้วแต่เขาแล้วแหละ แค่นั้นเอง จริงๆไม่ต้องมานั่งพูดก็ได้ ให้เป็นดราม่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่พูดเพราะเราอยากจะแชร์จริงๆ เป็นคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนักไง ไม่ค่อยได้มานั่งพูดอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ เคยเห็นหรอ เดี๋ยวเข้ากองก็ต้องมาเจอกันอยู่ดี ต้องมา นั่งฟังกันอยู่ดี อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จำไว้นะ การแข่งขันนะ เปิดก่อนได้เปรียบ ทำอะไรก็แล้วแต่ เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่ต้องมาเปรียบเทียบปีของอิงฟ้า ไม่ต้องเปรียบเทียบมันคนละแบบกันเลยปีเนี้ย เทียบกันไม่ได้หรอก ปีนี้มันยากกว่าเดิมเยอะ บอกเลย ขอบคุณค่ะ พี่ฟ้าจะเล่าทริคเนี่ย จะ 13,000 คนแล้วเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้มันใกล้แล้ว อีกประมาณเดือนนิดๆก็จะเข้ากองละ จะบอกทริคนะ ไปหาละมันบอกว่า ต้องซูมเข้ามาใกล้กว่าเดิมแล้วทุกคนเพราะว่ามันจับได้ว่าหนู อยู่บนรถ
เป็นเตือนเหรอ
ไลฟ์นี้โอเคใกล้เข้ามาเดิม ใกล้ขึ้นกว่าเดิม
ไม่เสร็จเลยครับ
ใกล้ละ ให้เห็นแค่หน้า โอเค ก่อนจะลง เชื่อไหมพี่ฟ้าไม่รู้นะว่าคนอื่นอ่ะเห็นหรือไม่เห็นความพยายามของพี่ฟ้าปีที่แล้ว ตอนที่พอได้มงตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพปุ๊บ ยังไม่ทันได้มงตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพละอ่ะพูดเลย บอสณวัฒน์ไลฟ์ ที่ไลฟ์เมื่อไหร่เข้าไปดูตลอด เพราะหนึ่งกลัวไม่ทัน ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรเขาจะอัปเดตเรื่องอะไรบ้างปีนี้เขาอยากได้นางงามแบบไหนนู่นนี่นั่นเข้าไปฟังตลอด ทุกไลฟ์เข้าไปก่อนเลยมิสแกรนด์ กรุงเทพรายงานตัวมิสแกรนด์อะไรก็ว่ากันไป สอง บินเลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงละ สองก็คือ เขาขายอะไร F หมด ที่ ห้องพี่ฟ้ามียันเซรั่มทารักแร้นางงามมียันหมี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะหมี่กรอบเหรอ หมี่กรอบมีทั้งน้ำพริกนางงิบ <laughs> น้ำพริกปลาสลิด เซรั่มโบท็อกมีทุกอย่าง พอมีเสร็จปุ๊บ พอได้สินค้ามาปั๊บฉันรีวิวเลยอุ้ยขอบคุณค่ะพี่จอยขอบคุณค่ะ ฉันรีวิวเลย รีวิวอ่ะช่องทางคิดนะในเมื่อฉันมีผู้ติดตามใน TikTok เยอะฉันรีวิวลง TikTok เลยจบแล้วเอามาลงในเฟซด้วยแล้วแท็กหาบอส ทำยังไงก็ได้ให้เขาเห็นว่าฉันนี่แหละคือคนที่สามารถที่จะขายสินค้าเขาได้นะฉันนี่แหละคือคนที่ทำให้สินค้าเขาขายดี อย่างนี้เลย เขามีข้าวแกงใช่ไหมเอาไป ปีนี้มีหมอลำใช่ไหมอัดคลิปลง อัดคลิปร้องเพลงอัดคลิปเต้นเกี่ยวกับหมอลำลง TikTok เยอะๆๆช่องทางไหนที่เรามีผู้ติดตามเยอะๆทำคอนเทนต์ทุกวันให้มีผู้ติดตามเยอะๆๆๆอย่างน้อยเขาก็ได้เห็นว่าเรามีผู้ติดตามเยอะแล้ววะ คิดแค่นี้ นี่คือทริคที่อยากจะบอกว่า แต่ปีพี่ฟ้ามันยังไม่ได้มีสื่อหรือมีแฟนคลับมากขนาดนี้ในช่วงตอนที่เราก่อนจะเข้ากองอะ่ะ ปีนี้มันมีก็เลยอยากจะแนะนำว่า เนี่ยมันโอกาสมาถึงแล้วนะ พยายาม พยายามเยอะๆ แค่นั้นเอง มากกว่านี้มันยังไม่พอ โอเค ทุกคนขอลงก่อนนะนำไล่กันชัดๆเลยเนี่ยกำลังสวนเนี่ย กำลังจริงจังกับชีวิตเนี่ยมันไล่ละ โอ้ thank you so much ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายนะ